大家好欢迎来到 ANNE'S CHANNEL วันนี้นะคะ เราจะมาลองออกเสียงยี่ห้อรถยนต์ในภาษาจีนกันค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาลองเรียกยี่ห้อรถยนต์ในภาษาจีนค่ะ เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยอยากคุยเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์กับคนจีนเนี่ยเพื่อนๆจะได้เรียกถูกค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกกันเลยค่ะ Buick คำนี้นะคะในภาษาจีนเนี่ยจะเรียกว่าเปียเคอเปียเคอรถยนต์ยี่ห้อนี้นะคะจะไม่ค่อยเห็นในเมืองไทยมากเท่าไหร่นะคะ แต่ที่เมืองจีนเนี่ยแอนจะเห็นบ่อยมากแล้วก็ที่อเมริกาค่ะ ส่วนยี่ห้อต่อไปนะคะ Chevrolet ยี่ห้อนี้เราจะเรียกในภาษาจีนว่าเสวยโฝหลานเสวยโฝหลานนะคะ ถ้าพูดเร็วๆก็จะพูดว่าเสวยโฝหลานเสียโฝหลาน ส่วนแบรนด์ต่อไปนะคะก็คือ Jeep ในภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่าจีผูเชอจีผูเชอก็คือรถจี๊ปนั่นเองค่ะ ส่วนยี่ห้อต่อไปนะคะ Ford เราจะเรียกในภาษาจีนว่าฝูเทอฝูเทอส่วนยี่ห้อต่อไปนะคะ คนไทยเนี่ยจะนิยมใช้กันมากเลยค่ะ คือยี่ห้อ Honda Honda ในภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่าเปิ่นเถียนเปิ่นเถียน ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่แอนอยากจะพูดถึงเนี่ยจะเป็นแบรนด์เดียวกับ Honda แต่ว่าจะมีขายที่อเมริกานะคะ คือยี่ห้อ Acura Acura ซึ่งในภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่า Oga Oga ส่วนยี่ห้อต่อไปนะคะก็คือ Toyota เราจะเรียกเป็นภาษาจีนว่าเฟิงเถียนเฟิงเถียน ส่วนแบรนด์ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบรนด์เดียวกับ Toyota นะคะ แต่จะค่อนข้าง luxury ขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือ Lexus แบรนด์นี้นะคะในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า雷克萨斯雷克萨斯ส่วนยี่ห้อต่อไปนะคะก็คือ Isuzu ในภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่าอู่สือหลิงนะคะ ถ้าพูดเร็วๆเนี่ยก็จะเป็นอู่สือหลิงอู่สือหลิงนั่นเองค่ะ ส่วนยี่ห้อต่อไปนะคะก็คือ Mazda ในภาษาจีนนะคะ เราจะเรียกว่ามาซด้ามาซด้าส่วนแบรนด์ต่อไปนะคะก็คือ Nissan ในภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่านีซังนีซังส่วนแบรนด์ต่อไปนะคะก็คือ Mitsubishi Mitsubishi ในภาษาจีนนะคะ เราจะเรียกว่าซานหลิงซานหลิง ส่วนยี่ห้อต่อไปนะคะก็คือยี่ห้อ Hyundai Hyundai ยี่ห้อนี้นะคะในภาษาจีนเนี่ยจะเรียกว่าเซียนใต้ เซียนใต้ซึ่งในภาษาจีนนะคะจะแปลเหมือนภาษาเกาหลีค่ะก็คือจะแปลว่าทันสมัยนั่นเองค่ะส่วนยี่ห้อต่อไปนะคะก็คือ Kia ในภาษาจีนนะคะเราจะเรียกว่าฉียะ ฉียะส่วนแบรนด์ต่อไปนะคะก็คือ Volkswagen Volkswagen ในภาษาจีนนะคะเราจะเรียกว่าต้าจง ต้าจงหรือว่า ต้าจง汽车大众汽车ส่วนแบรนด์ต่อไปนะคะก็จะเป็นบริษัทย่อยของ Volkswagen นะคะก็คือ Skoda Skoda จะเป็นแบรนด์มาจากเช็ก Republic นะคะในภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่าซื่อคตา ซื่อคตาส่วนแบรนด์ต่อไปนะคะอันคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างชอบค่ะก็คือ Mini Cooper Mini Cooper ในภาษาจีนนะคะเราจะเรียกว่าหมีหนี หมีหนีส่วนแบรนด์ต่อไปนะคะเวลาที่แอนกลับมาเมืองไทยเนี่ยแอนจะเห็นคนไทยใช้กันบ่อยมากเลยนะคะก็คือยี่ห้อ BMW ที่เราเรียกกันว่า BM นะคะในภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่าเป๋าหมา เป๋าหมาส่วนยี่ห้อต่อไปนะคะก็คือ Audi Audi ในภาษาจีนนะคะเราจะเรียกว่า 奥迪奥迪ส่วนยี่ห้อต่อไปนะคะอันก็เห็นคนไทยเนี่ยใช้กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะก็คือ Mercedes หรือในภาษาไทยที่เราเรียกกันว่ารถ Benz นะคะซึ่งในภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่าเปิ้นฉือ เปิ้นฉือส่วนยี่ห้อต่อไปนะคะจะเป็นยี่ห้อจากประเทศสวีเดนนะคะก็คือ Volvo ในภาษาจีนนะคะเราจะเรียกว่า war เออ war แต่เราจะพูดเร็วๆนะคะก็จะเป็น war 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 นั่นเองค่ะ นี่ก็คือวิธีการเรียกชื่อยี่ห้อรถยนต์ในภาษาจีนนะคะยี่ห้อรถยนต์ที่แอนเอามาพูดถึงในวันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะสามารถเห็นได้ตามท้องถนนทั่วไปนะคะส่วนคลิปหน้าเนี่ยแอนจะมาพูดถึงรถยนต์ sport car ค่ะยังไงแล้วเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเสี่ยชื่อเจียนบาย